สวัสดีครับผม คนดูเป็นเจ้าของสวนอะไรนะสวนสวนใจรัก
อ๋อสวนสวนใจรักครับอืมอืม
สวนใจรัก ที่นี่อีกกี่ปีส้มโอ
ป
จะเป็นี
ปลายปีหน้าเก็บได้ละปลายปีหน้า
นอกจากยินดีต้อนรับ
อ่า
ทีมช่องเจ็ดนะลุงปอนเนาะ
ต้องแสดงความขอบอกขอบใจน้องๆที่ยัง
ที่ยังคิดถึง
นึกถึงพี่อ่าผ่านชัยนาทต้องแวะมาสัมมามาเมาส์มอยกันอะไรประมาณเนี้ยโอเค
อืม หน้าใหญ่ใจกว้างรักลูกเมียนะ นะพูด
ฟักข้าว เป็นผลไม้ที่ที่ มีประโยชน์เยอะมากมีไลโคปินเยอะกว่ามะเขือเทศ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเส้นเลือดตีบแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
เหมาะสำหรับที่พวกที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะ
แล้วกินสดๆเลยปะ
ไม่ได้ต้องเอาเมล็ดมันเมล็ดมันเนี่ย
กินเมล็ดหรือกินเนื้อหรือกินอะไร
เอาไลโคปินที่เคลือบเมล็ด
อืม
มาแล่งเอาเอาน้ำมาเอามาปั่นแล้วก็มาใส่น้ำผึ้ง
อืม
ใส่ มะนาวหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมีมีมีอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชิมเลย
ที่เป็น ชิมแล้วได้เรื่องเลยไหม
ได้เรื่อง
พี่เอกพี่เอกไม่ไม่ผมเจ้าของบ้านมันใช่ผมได้ไงพี่เอกไอ้ลูกเหลืองๆอยู่ชั้นชั้นกลางมั้ง
ในในในขวดเล็กๆอ่ะ
ในขวด
ชิมเลย
อ้าวคุณเอก พัชนพเสานานนท์กำลังทำการชิมลูก
เนี่ยเนี่ยต้องให้พี่แมน
ลูก
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
พี่แมน
ลูกอะไรนะ
เจ้าของบ้านต้องชิม
ฟักข้าวฟักข้าวอ่ะ
ฟักข้าวนะครับนี่เป็นที่ผลิตออกมาแล้วใช่ปะจะเป็นลูกสวยมากสวยมากน่ากิน
มีมีคนจองแล้วตอนนี้ทำซุ้มเพิ่มอีกสองสามซุ้มแล้ว โอเคไหม
โอเค แต่แต่ไอ้รสชาติเดี๋ยวเราโอเคนะแต่
เติมเอา
แต่ถ้ารู้ว่าสรรพคุณมันดีอย่างนี้
มันจะเจิด ดีกัน
เดี๋ยวอาจจะต้องปลูกเพิ่มนะมั้ง
ปลูกปลูกเพิ่มอีกยี่สิบกว่าต้นชิม
อ่ะ
อันนี้อันนี้ผสมอะไรบ้างครับ
พัสนพ
มีปกติมันต้องใช้เสาวรสกับน้ำผึ้งแต่เสาวรสยังไม่แก่ก็ใช้มะนาวแทน
อ๋อมะนาว
มะนาวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งอ่า
น้ำผึ้งแล้วก็ฟักข้าว
ใช่
โอเค
อร่อยไหมโอเคเนาะ
โอเค เดี๋ยวรู้เรื่อง
เหมาะเหมาะสำหรับ
พัสนพสนนนท์เดี๋ยวรู้เรื่อง
อ่ะมันเหมาะสำหรับพวก
ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะ ด็อกเตอร์นี่ใช้งานบ่อยไม่ต้องกินก็ได้
เยอะครับ
อะไรนะ
ปลูกเยอะ
ประมาณตั้งยี่สิบต้นตอนนี้ตอนนี้กำลังปรับปรุงสูตรอยู่อันไหนพอดีแล้วก็จะไปวางขายตามร้านกาแฟ
ถ้าสนใจครับ
แต่สนใจแวะมาที่สวนเลยครับ
กินฟรีอยู่ฟรี ไม่มีขายเลยสักอย่าง
ตอนตอนตอนนี้ไม่ได้ขาย
ขอขอบคุณ ลุงป๊อตนะครับ ลุงป๊อตผู้น่ารัก สาโรช ใจรัก เจ้าของ สวนเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะครับ
อ้าวเมื่อกี้ไหนบอกพี่เป็นเจ้าของ
พี่ก็เป็นบางโอกาสตอนเขาไม่อยู่ <laughs> เมื่อกี้รอรับน้องๆจากช่องเจ็ดครับน้องยักษ์น้องเอกน้องสมคิดมาเยี่ยมก็ประจำนะครับแขกประจำ
แขกประจ
ที่นี่ก็ยังอบอุ่นเสมอสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับอยากจะชมสวนชมไร่ส้มโอยี่ห้ออะไรนะส้มโอ
ำข้าวแตงกวา
ขาวแตงกวา มะละกอที่โอ้เดี๋ยวนี้ขายได้เป็นตันๆและแขกแขกอะไรนะแขกนวลแขกนวลบ่อปลาที่มีโตแล้ว
แขก แขกนวล แขกนวลแขกนวล
ที่นี่สมบูรณ์แบบครับโดยเฉพาะเจ้าของสวนที่
ว่างๆมา
ใจดี
ว่างๆมาทอดแหจับปลามาย่างกินได้เลย